สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆ ให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สัปดาห์นี้ 1-7 กันยายน 2568 เริ่มต้นเดือนกันยายน คุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ The Devil ทศกัณฐ์ วานรถมทะเล 7 เหรียญ ไพ่สวงสวรรค์และไพ่ The World เฮงยืนหนึ่ง เรื่องความรัก ครอบครัว ความสัมพันธ์ มีความสุขครับ และยังมีข่าวดีจากครอบครัว ซื้อบ้าน มีบุตร ขยายครอบครัว ที่มีเรื่องให้หงุดหงิด ขัดแย้ง ปรับความเข้าใจกันได้อย่างดีครับ ช่วงนี้คนรัก ครอบครัว คนรอบข้าง ฮิวใจ 1-5 กันยายน การงานมีแรงกดดันแบบสุดๆ ช่วงนี้ต้องอดทนนะครับ ใช้วิริยะบารมีและขันติบารมีเข้าสู้กับเจ้านายและบริวารครับ แต่ช่วง 5-7 กันยายน โดดเด่นในเรื่องงานชะตาฟ้าเปิด ช่วงนี้มีผลงานดี พลิกร้ายกลายเป็นดี ผู้บังคับบัญชากลับให้การส่งเสริมสนับสนุน จากความอดทน จากความมุมานะของเราครับ การลงทุนได้ไม่คุ้มเสีย ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ 1-6 กันยา ต้องระมัดระวังเรื่องเสียเงินในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน การลงทุนต้องระมัดระวังเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ล่าช้า ไม่ได้อย่างที่คาดหวัง 6-7 กันยายน อิทธิพลของไพ่ The World และไพ่สวงสวรรค์ ความรักมีความสุข มีโชค ได้เงิน จากครอบครัว ธุรกิจครอบครัว คนโสด สัปดาห์นี้มีโอกาสพบเจอความรักจากการติดต่อประสานงาน และจากความใกล้ชิดครับ ระมัดระวังสุขภาพ กล้ามเนื้อกระดูก และสายตาเป็นพิเศษ ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อ ให้โชคและสนับสนุนส่งเสริม ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล 4 6 2 8 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคค่าน้ำ ค่าไฟ ชำระหนี้สงฆ์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิรชาคตรสาทั้งหมด 15 จบ และสวดขันธปริตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ 1-7 กันยายน เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คือคุณที่เกิดวันอังคารครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่พระรามคืนสู่ราชสมบัติ 1 เหรียญ ไพ่ Justice ความยุติธรรม ไพ่พระแม่โพธิ์ศพ คือไพ่เจ้าหญิงเหรียญ เฮงยืนหนึ่งทั้งเรื่องการงาน มีผู้ใหญ่ส่งเสริมบริวารสนับสนุน งานด้านการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร โดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงธุรกิจบริการและธุรกิจขนส่งครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กันยายน พระรามคืนสู่ราชสมบัติ มีเกณฑ์ก้าวหน้าเลื่อนตำแหน่ง ขยับขยายงาน มีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ ได้รับผลกำไรดี กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 กันยา ได้อิทธิพลของไพ่ Justice ความยุติธรรม เอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยดี คดีความได้รับชัยชนะ การสอบการแข่งขัน งานวิชาการ การศึกษา นิสิต นักเรียน โดดเด่นเป็นพิเศษครับ และสัปดาห์นี้ ช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม งานด้านการเกษตร โดดเด่น รับทรัพย์แบบจัดเต็ม สวนกระแสจากอิทธิพลของไพ่พระแม่โพธิ์ศพและเจ้าหญิงเหรียญ มีโอกาสอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระแม่โพธิ์ศพ องค์พระแม่ธรณีเป็นสิริมงคล สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคาร ความรักมีความสุข คนโสด พบเจอรักแท้ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารเป็นพิเศษ มีโชคจากผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวขาวรูปร่างเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 7693 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบูรณปฏิสังขรณ์วัดโรงเรียน สาธารณกุศล สะพาน ถนน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรทีนังทั้งหมด 8 จบ และสวดอาตานาติยปริตเป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่หนุมานถวายคันศร 8 คทา ไพ่ทศกัณฐ์เจรจาพาลี 10 คทา ไพ่จองจำพิเภก 8 ดาบ เฮงยืนหนึ่ง โชคลาภการเงินเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางวันมีโชค ได้ของถูกใจที่รอคอยมานาน จากอิทธิพลของไพ่หนุมานถวายคันศรครับ อิทธิพลของไพ่ทศกัณฐ์เจรจาพาลี 10 คทา งานด้านการขายการตลาด การติดต่อสื่อสาร เอกสารสัญญา คดีความปิดจบเรียบร้อยดีในช่วงกลางสัปดาห์ วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 กันยายน ช่วงปลายสัปดาห์วันที่ 6 วันที่ 7 กันยา ต้องระมัดระวังผิดพลาดในเรื่องการงาน บริวารทำให้หงุดหงิดใจ หรือมีเกณฑ์เสียหายในเรื่องการงานและการเงิน ช่วงนี้ต้องรอบคอบนะครับ วันที่ 2 วันที่ 5 ต้องระมัดระวัง ยานพาหนะ การเดินทาง ขับขี่ สัปดาห์นี้ความรักมีความสุข ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ต้องระมัดระวัง ขัดแย้ง หงุดหงิด ไม่เข้าใจกัน ต้องใจเย็นๆ ถอยหลังคนละก้าว ฟ้ากว้างไกล ให้อภัยกันไว้ดีกว่านะครับ ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่า และผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า นำโชคที่ดีมาให้ สัปดาห์นี้ระมัดระวังของมีคมเป็นพิเศษ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล 2471 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญกับผู้พิการ เด็กพิการ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด 17 จบ และสวดรัตนปริตร เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ 1-7 กันยายน ได้อิทธิพลของไพ่คู่รัก The Lovers ไพ่จอมพลัง พาลี ได้ชัย ไพ่ราชินีถ้วย Queen of Cups พระสุรัสวดี เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ คือคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ ยืนหนึ่งคู่กับคุณที่เกิดวันอังคาร ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ 1-5 กันยาชะตาฟ้าเปิด ความรักมีความสุข มีการเริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของงาน การเงิน ธุรกิจประสบผลสำเร็จ การค้าขาย อาหาร เครื่องดื่ม ธุรกิจบันเทิง งานบริการ นักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ นักร้อง ดารา โดดเด่นเป็นพิเศษครับ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ 5-7 กันยาได้อิทธิพลของไพ่ราชินีถ้วย ธุรกิจบริการ งานด้านขนส่ง ธุรกิจนำเข้า ธุรกิจเสื้อผ้า ของสวยงาม โดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ขยับขยายก้าวหน้ารุ่งเรือง สัปดาห์นี้อิทธิพลของไพ่ The Lovers ความรักมีความสุข เสน่ห์แรง ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสด ระวังคบซ้อน รักซ้อน ระมัดระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านและสมาชิกในครอบครัว ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า และผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศมงคล 4 5 8 9 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญทุนการศึกษา อุปกรณ์การศึกษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด 12 จบ และสวดบารมี 30 ทัศ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ 1-7 กันยายน ได้อิทธิพลของไพ่หนุมานพลอดลักษณ์ 6 เหรียญ ไพ่2เหรียญพิเภกถูกเนรเทศ ไพ่พระนารายณ์ ราชาคทา เฮงยืนหนึ่ง งานประจำ ก้าวหน้า รุ่งเรือง ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน การงานสัปดาห์นี้โดดเด่นเป็นพิเศษจะได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ ท้าทายความสามารถ มีโอกาสก้าวหน้ารุ่งเรือง ต้นสัปดาห์การลงทุน อิทธิพลของไพ่2เหรียญไม่ได้อย่างที่คิดหรือคาดหวัง อิทธิพลของไพ่พิเภกถูกเนรเทศ ยังต้องระมัดระวังเรื่องของบริวารและคนรอบข้าง กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ มีโชคลาภลอยฟลุกๆและยังมีโชคดีจากผู้ใหญ่ส่งเสริม อิทธิพลของไพ่พระนารายณ์ ราชาคทา สวดโอมวิษณุเวนมัตโอมวิษณุเวนมัตหเรกิสนะหเรกิสนะกิสนะกิสนะหเรหเรหเรรามหเรรามรามรามหเรหเรขอบารมีองค์พระวิษณุปรมนาถองค์พระนารายณ์พระผู้ปกปักรักษาพระผู้ปกปักคุ้มครองพระผู้สูงสุดได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลอธิษฐานในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจอย่าลืมกำหนดเวลาด้วย เรียบร้อยแล้วให้พูดว่าโอมสารติ3ครั้งนะครับ สัปดาห์นี้องค์พระนารายณ์พระวิษณุประทานพรการงานสำเร็จก้าวหน้า แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงิน จะมีภาระการเงิน รวมไปถึงมีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินมาก ในวันที่2 3วันที่6และวันที่7ช่วงนี้ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับความรักมีความสุขเป็นกำลังใจให้ อิทธิพลของไพ่หนุมานพลอดลักษณ์มีเสน่ห์แต่ต้องระมัดระวังรักสามเศร้าโลกสามใบคนมีเจ้าของรักซ้อน ช่วงนี้ต้องเช็คให้ชัวร์นะครับ สุขภาพต้องระมัดระวังภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมรวมไปถึงโรคผิวหนังผื่นคัน มีโชคจากผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่าผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่าและผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ สัปดาห์นี้ทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล6392เป็นชุดเลขมงคล มีความหมายถึงความรักที่มีความสุขราบรื่นไร้อุปสรรค ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบืออย่าลืม เวลาปล่อยสัตว์ต่างๆดูให้เหมาะสมกับพื้นที่อย่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับสวดพระสัมสัมวิสเทพะทั้งหมด19จบและสวดพระคาถาชินบัญชรเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระจันทร์เดอะมูน5ดาบ ล้มพิธีรับหอกโมกขศักดิ์9ถ้วยฝ่าพงไพ่ 1-7 กันยายนนี้ คุณที่เกิดวันศุกร์เฮงยืนหนึ่ง การเดินทางธุรกิจออนไลน์ แฟชั่น บิวตี้ ลักชู โดดเด่นเป็นพิเศษ ทั้งงานประจำทั้งการลงทุน มีเกณฑ์ขยับขยายก้าวหน้ารุ่งเรือง ต้นสัปดาห์ 1-4 กันยา ผู้ใหญ่ส่งเสริม 5-7 กันยา บริวารสนับสนุนและยังได้เจอคู่ค้าใหม่ๆด้วยครับ สัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังไพ่เดอะมูน อย่าคิดมากตีตนไปก่อนไข้หรือกังวลจนเกินไป เรื่องในอดีตผ่านมาแล้ว แก้ไขไม่ได้ เรื่องในอนาคตยังมาไม่ถึง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อนาคตดีแน่นอนนะครับ สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่9ถ้วย ความรักมีความสุข คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักใหม่ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ธุรกิจครอบครัวมีข่าวดี และยังมีโชคดีในเรื่องของการเงินอีกด้วย ระมัดระวังของมีคม กล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา คนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่ดี ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสี รูปร่างสันทัดอายุมากกว่า ผู้หญิงผิวขาว รูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ การเงินสัปดาห์นี้เข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวา ไม่เหลือเก็บแต่มีสภาพคล่องครับ ทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล 5 4 6 2 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคโลหิต ทำบุญกับผู้ที่เจ็บป่วย โรงพยาบาล มูลนิธิ สภากาชาดไทย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโมละปริตและสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด 21 จบ เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พิเภกเลือกข้างอัลชิมีการตัดสินใจ ไพ่สามดาบพาลีพบนางมนโท ไพ่ลงทันหนุมาน 5 เหรียญ 1-7 กันยายนนี้คุณที่เกิดวันเสาร์เฮงยืนหนึ่งธุรกิจส่งออก การเกษตร แปรรูป โลหะ เหล็ก และการก่อสร้างนะครับ งานประจำวิศวกรสถาปนิกโดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงนักคิดนักเขียนนักออกแบบโปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์ช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดความคิดโลดแล่น วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กันยา การเงินโดดเด่น มีเกณฑ์ขยับขยาย การลงทุนรับทรัพย์ได้รับผลกำไรดี วันที่ 5 ถึง 7 กันยา งานประจำมีผู้ใหญ่ส่งเสริม แต่ต้องระมัดระวังสุขภาพของคนรอบข้าง สมาชิกในครอบครัว รวมไปถึงซ่อมรถบ้านยานพาหนะ ความรักสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังรักซ้อน ความขัดแย้ง ความเข้าใจผิด หงุดหงิดใจ ในช่วงกลางสัปดาห์ 3 ถึง 5 กันยา จากอิทธิพลของไพ่พาลีพบนางมณโฑ ช่วงนี้คงต้องใจเย็นๆเหลี่ยงเลี้ยง หาโอกาส หาเวลาให้กับคนรัก และถ้าขัดใจกันต้องปรับความเข้าใจกันนะครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวา ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันเสาร์จะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน การเงินหรือชีวิตของตัวเราได้ ความก้าวหน้ารุ่งเรืองรออยู่ ทำตามซิกเซนส์ของตัวเองนะครับ รับรองสำเร็จดี 3 6 5 1 เป็นเลขมงคล หมายถึงตลอด 365 วัน เฮงยืนหนึ่ง ประสบผลสำเร็จ มีหนทางเป็นที่หนึ่ง ทำบุญบริจาคสิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ให้กับผู้ยากไร้ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด 10 จบ และสวดอังคุลิมาลปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ 1-7 กันยายน ได้อิทธิพลของไพ่พระรามครองราชย์ 10 เหรียญ เจ้าหญิงถ้วย นางมณโฑ ไพ่ภาพลวงตาและไพ่7ดาบ เฮงยืนหนึ่งธุรกิจที่ดิน การขาย การตลาด การติดต่อสื่อสาร ธุรกิจนำเข้า เด่นเป็นพิเศษครับ สัปดาห์นี้วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กันยา ชะตาฟ้าเปิด การเงินโดดเด่น โดยเฉพาะงานด้านการขาย การตลาด ธุรกิจที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ งานประจำ งานราชการ ก้าวหน้ารุ่งเรือง มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ความรักมีความสุขขยายครอบครัว มีบุตร แต่ต้องระมัดระวังสำหรับคนโสด อิทธิพลของไพ่7ดาบ ภาพลวงตา ศึกษาดูใจกันไปก่อน อย่าเพิ่งทุ่มเทใจนะครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินหายใจ กล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้าย และสายตา ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล ผู้ชายขาว รูปร่างสันทัด เจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสี รูปร่างสันทัดโปร่ง อายุมากกว่า และผู้หญิงผิวขาว รูปร่างสันทัดอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ คุณที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่า คนในสังคมเดิม และยังมีโอกาสเดินทางแบบกระทันหันด้วย เลข 7 2 3 1 เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญ ใส่บาตร ถวายเพล ทำโรงทาน บริจาคอาหาร เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด 6 จบ และสวดมงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผม คฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ